เพื่อนๆคนไหนต้องการรถครอบครัว พี่อรรถขอแนะนำต้องคันนี้เท่านั้น คันนี้เป็น mg zs รุ่นท็อป X Sunroof นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ คันนี้วิ่งไปแค่ แปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ เฉลี่ยปีละหมื่นกว่าโลนิดๆนะครับ คันนี้เป็นเจ้าของมือเดียวนะครับ รถไม่เคยมีชนหนัก ไม่เคยมีน้ำท่วมแน่นอนนะครับ คันนี้นะครับ รถเช็คระยะที่ศูนย์ เอ็ม จี ตลอดนะครับ ใครได้เป็นเจ้าของรถคันนี้ พี่อรรถการันตีเลยนะครับว่าคุ้มมากๆนะครับ เดี๋ยวพี่อรรถพาไปดูกันนะครับ ว่ารถคันนี้สวยงามและน่าใช้ขนาดไหน เดี๋ยวตามกันไปดูครับ เพื่อนๆครับ คันนี้นะครับ เป็น mg zs นะครับ รุ่น X Sunroof นะครับ รุ่นท็อปเลยนะครับ คันนี้ไฟหน้าเป็นไฟโปรเจคเตอร์นะครับ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับ และสเกิร์ตด้านหน้านะครับ ยางขอบ สิบหก นะครับ ยางเพิ่งเปลี่ยนนะครับผม ใช้ได้อีกยาวๆเลยนะครับ ห้องเครื่องนะครับ ดูน็อตฝากระโปรงนะครับ ไม่เคยแกะมาทำสีนะครับ ตัวเบ้าโช้คภายในต่างๆนะครับ ตามซอกนะครับ ไม่เคยมีการทำสีเลยนะครับ รถเดิมๆทั้งคันนะครับ คานก็ไม่เคยแกะออกมาทำสีนะครับผม อย่าให้ดูอีกฝั่งนึงนะครับผม นะครับ หัวโช้คต่างๆนะครับ นะครับ น็อตอีกฝั่งหนึ่งครับ น็อตฝากระโปรงก็ไม่เคยมีแกะออกมาทำสีเลยนะครับผม นะครับ สติ๊กเกอร์ครับ จากโรงงาน เอ็ม จี ก็ยังมีอยู่นะครับ ไม่เคยแกะมาทำสีเช่นเดียวกันนะครับ การันตีเลยนะครับว่าด้านหน้านะครับ ไม่เคยมีชนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม เดี๋ยวเรามาดูรอบคันกันนะครับ คันนี้นะครับเป็น แซด เอส ตัวท็อปนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันก่อนนะครับผม ที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้างสะดวกสบายแน่นอนครับผม ดูที่เก็บยางอะไหล่นะครับผม ไม่เคยมีร่องรอยของการทำสีเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูซอกต่างๆนะครับ น็อตไม่เคยแกะออกมาทำสีเลยนะครับผม นะครับ ตามซอกต่างๆนะครับ การันตีได้เลยครับว่ารถคันนี้นะครับ ไม่เคยมีชนด้านหลังมาแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องโดยสารกันนะครับ รุ่นนี้ครับเป็นรุ่นท็อปนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังนะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับ รถวิ่งไปแค่ แปดหมื่นสองพัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ หน้าจอมาจาก เอ็ม จี เลยนะครับ คันนี้นะครับ มาพร้อมด้วย panoramic sunroof นะครับ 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 สามารถเปิดปิดได้เลยนะครับผม เนี่ยครับ เปิดปิดเรียบร้อยเนี่ยครับ เป็นหลังคา panoramic sunroof นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังกว้างขวางสะดวกสบายนะครับ เดินทางไกล คุ้มมากๆนะครับ ใครได้ไปเจ้าของรถคันนี้คุ้มมากๆเลยนะครับ พี่อรรถ การันตีเลยนะครับผม เป็นยังไงบ้างครับ เพื่อนๆ รถคันนี้พี่อรรถการันตีเลยครับว่าถูกใจเพื่อนๆแน่นอนครับ คันนี้ไม่เคยมีชนหนัก ไม่เคยมีน้ำท่วม ไมล์แท้ แปดหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น ราคาพิเศษเพียง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ใครได้เป็นเจ้าของรถคันนี้ครับ ใช้ได้ยาวๆนะครับ กับ mg zs รุ่น Top X Sunroof คันนี้นะครับ ใครสนใจโทรหาพี่อรรถได้นะครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สี่ หก สาม สี่ หนึ่ง ได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม สี่ หก สาม สี่ หนึ่ง ได้ตลอดเลยนะครับ อย่าลืมนะครับ คิดถึงรถสภาพดีๆ สวยๆนะครับ อยากได้รถดีๆ สวยๆ ต้องคิดถึงพี่อรรถจัดให้เท่านั้นนะครับ